สวัสดีครับก็อยู่ช่อง Nipattha Prompila นะครับ วันนี้นะครับจะมาเปิดเผยความลับนะฮะในห้องแอดมิน เป็น quest นะครับ เกี่ยวกับ quest นะฮะเป็น Easter egg ไม่ใช่ Easter egg นะครับเป็นการสอนนะครับ quest รูดบัตรนะครับ ที่อยู่ในห้องแอดมินเนี่ยตรงนี้ครั้งนี้ไม่มีนะฮะ นี่ครับครั้งนี้ไม่มีครับครั้งต่อไปจะมีไหมอ่ะมีฮะนี่นี่ของแอดมินเนี่ย อยู่ตรงนี้เลยครับจำไว้นะครับว่า เวลาเราเล่นด่านที่หนึ่งเราจะเกิดที่ cafeteria แล้วเราก็วิ่งลงไปข้างล่างครับแล้วเลี้ยวขวาครับ ตรงนี้ไม่ใช่ quest นะฮะทุกครั้งต้องมีเป็นแผนที่ อันนี้ก็เป็นแผนที่แต่อันนี้เป็นแผนที่ที่ดูคนได้ สวัสดีครับ quest รูดบัตรบางตาก็มี เดี๋ยวเรามาสอนกันเล่นเดี๋ยวผมมาสอนเลยนะฮะเลื่อนถึงตรงนี้ครับที่ผมมองไว้ ลูกศรตรงนี้ฮะแล้วก็ปุ๊บนี่แบบนี้ครับ เนี่ยแหละดูดูดูทันกันไหมฮะ ให้ดูใหม่อ่ะ เนี่ยดูนะฮะ บางทีก็ไม่ได้นะเอากดบัตรมาจากตรงนี้ฮะ แล้วเลื่อนมันก็รวดเร็วเลยแบบเนี้ย เราก็จะสอนน้อง quest รูดบัตรด้วยนะ วิธีการนะครับบางคนหาบัตรไม่เจอนะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ฮะอยู่ตรงกระเป๋าตรงนี้เลยฮะ กดเข้าไปกดที่ตรงบัตรนะ อันนี้ถ้าเราเลื่อนปกติมันจะไม่ได้เห็นไหม แต่เลื่อนง่ายๆก็อย่างเงี้ย เนี่ยครับ แบบนี้เลย เนี่ย มันนี้ก็ไม่ได้นี่ไงทีนี้ไม่ได้ละ อ๋อไม่ได้ นี่ไงทีนี้ไม่ได้ละโอเคได้ครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะในด่านที่สองอ่ะในด่านนี้ครับด่านเนี้ย ด่านที่สองตรงนี้ที่ผมวงไว้นะ แล้วกดผิด กดครับ ด่านที่สองตรงนี้ ก็มีที่แอบเหมือนกันนะครับ แนะนำแบบไม่ให้ตั้งชื่อนะฮะ ก็คือ อันดับแรกครับให้เรากดในคำว่าออนไลน์ครับแล้วลบชื่อของเราออกครับ เข้าที่ด่านสองเลยครับ อ๋อทำไมชื่อไม่หาย แบบหนึ่งครับ ชื่อไม่ยอมหาย เดี๋ยวขอลอง reset เกมแป๊บนึงนะ เพราะสรุปผม reset แล้วมันชื่อไม่หายนะฮะ ตรงนี้ฮะ อันดับแรกเวลาเราเกิดเราเกิดตรงนี้ใช่ไหมตรงไหนเนาะตรงนี้ใช่ไหมให้เราเดิน แบบจอยติกมาข้างล่างเลย ตรงนี้ฮะเราพอคุณเจอ จานดาวเทียมแล้วใช่ไหมคุณก็ทำการปกติ แบบบางสีมันก็ชนนะฮะ นี่แบบเนี้ยอันนี้ก็ชนอ่ะอันนี้ก็ชนเห็นไหมอันนี้ก็ชนแต่อันนี้ นี่ ตรงนี้แล้วก็อีกที่หนึ่ง เวลาคุณเกิดมาใช่ไหม อีกที่หนึ่งนะครับ greenhouse นะครับ ให้คุณไปตรงนี้ อ่า นี่แล้วก็คุณเดินข้างบนมามันจะมีสามทางตรงนี้นะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนจะเป็น greenhouse นะ แล้วก็มาตรงนี้นะฮะ ต่อข้างซ้ายจะเป็นห้องออฟฟิศหรือเปล่าจำไม่ได้จำไม่ได้ อ๋อเล็กแค่รู้โอเคครับ อันดับแรก ขึ้นไปข้างบนอ่ะชั้นบนตรงนี้ ห้องนี้ห้องออฟฟิศนั่นเลยตรงนี้นี่ห้องแอดมิน อ่านี่ไง โอเคฮะขึ้นไปตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็พอจะแอบได้อยู่นะ นี่ก็พอจะแอบได้ แล้ว ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าด่านสามมีไหมนะครับ ก็ผมไม่รู้นะอันนี้จะพยายามหาแล้วกัน เดี๋ยวนะ มันไม่มีที่ให้แอบแล้วด่านสามมันกว้างมากแมปด่านสาม ตรงไหนพอจะแอบได้ เดี๋ยวหาแป๊บนึงนะ โอเคครับผมเจอที่แล้วครับ เฮ้ยปกติเนี่ยตรงนี้ <laughs> ได้แล้วครับ เย้ได้ปกติตรงนี้จะเข้าไม่ได้นะตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้ให้เข้าตรงกลางครับ นี่เห็นไหม แบบเนี้ยแล้วก็แอบไปแล้วครับ นี่ แค่เป็น Easter egg ตรงไหนแอบได้อีกเนาะ ตรงนี้แอบไม่ได้ได้ไหมเนี่ยเอาไม่ได้ครับผมก็จะทะลุต้นไม้ไปเฮ้ยแต่ตรงนี้ก็ มุมเหรอ คนเดินมาไป คนเดินมาคนเดินมาตรงนี้เออก็เห็นนะ โอเคฮะ อ่านไปกี่นาทีเนาะสี่นาทีสี่สิบเจ็ดวินะฮะใช่ไหม สี่นาทีห้าสิบสองวิครับ สักที่หนึ่งต้องมีต้องมี เอานี่ไงกล้อง สามนี่ ซี ซี ที วี นะ โอเค ไม่รู้ว่าด่านหนึ่งมีไหมนะ อันนี้ไม่ทราบครับไม่เคยหานะทดสอบหาดีกว่า อืมน่าจะไม่มีมั้ง ไม่แอบไม่ได้ครับ คนลงพ่อก็เห็น เออตรงนี้นะ ตรงตรงนี้ไม่มีไม่ได้แต่ชื่อหายนะหายหนึ่ง โอเคแล้วด่านสองจะมีตรงนึงที่ทำให้ชื่อเราหายครับ แบบชั่วคราวเท่านั้นน่ะ มันใช่ด่านสองไหมเนี่ย จำไม่ได้ โอ้นี่ อ่าเป็นด่านสองนี่แหละครับบางคนยังไม่รู้บางคนก็รู้แล้วนะ ก็ ตรงนี้ทำให้ชื่อเราหายเห็นไหม นะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม พอเห็นดูอะแค่ตัว B อะ นี่แล้วก็ค่อยๆเพิ่มอ่ะค่อยๆเพิ่มมา เป็น L อ่ะแล้วก็ค่อยๆเพิ่มมาเป็น A C K ฮะแล้วก็ P I ฮะ N K ฮะนี่ประมาณนี้ ตรงนี้ N กับ K เนี่ยเห็นไหม แอบได้ด้วยอ่ะแบบนี้ คลิปนี้ถ้ามันสั้นมันจะไม่สนุกอะ เออเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นด่านสองด้วยกันนะครับด่านสองมันไม่เคยเล่นนะ แล้วก็อีกอย่างนะครับถ้าเรามาตรงนี้จบอ่ะ ถ้า impostor มาตรงนี้แล้ว crewmate มาตรงนั้นแต่ทางตันไปไหนไม่ได้ครับ เรียบร้อยฮะ แล้วก็ เอ่อ น่าจะไม่มีละอี Easter egg การแอบ มันต้องมี นี่ผมลืมไปเวลาคลิปต้องเป็นจอยสติ๊ก ไม่ได้อะ ดูไม่ work อืม นี่ดูสภาพ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ นี่เข้ามาก่อน กดไม่ได้ ตรง นี้ตรงนี้พอจะแอบได้ไหมอ่ะ เฮ้ย มันจะแอบได้แต่ก็ไม่ได้นะ คนมาดูเนี่ยแต่จะ ถ้าเขาดูในมุมกล้องตรงนี้นะเขาอาจจะไม่เห็นก็ได้ นะครับ คือ ไม่ได้อยากทำเพื่อแต่นี้ฮะ โอเคครับก็มันจะไม่มีที่แอบนะ อืม ยามันนี่ยามันนี่อะไรไม่เคยทำ quest นี่ อ๋อนี่ ยังไงอะ เอาเนี่ยต่อต่อ เอ่อ ยังไงสิ ไปคุยนี่ทำไมล่ะยาก ไปคุยกับของดีกว่าอ๋อใช่ แล้วก็อ่า ก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยสนุกในคลิปนี้ สั้นๆไม่มันสั้นไหมอะ ก็ไม่ค่อยสั้นนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณ ครับ โอเค อีกอย่างหนึ่งผมจะสอนสร้างห้องด้วย ก่อนก่อนจบจะสอนสร้างห้อง แล้วก็วิธีการเล่นกับเพื่อน อันนี้เล่นแบบออนไลน์ธรรมดานะฮะ อันนี้คือการเรียกด่านนะด่านนี้ด่านหนึ่งอันนี้ด่านเนี่ย ด่านหนึ่งมาจะขึ้นรูปอย่างเงี้ย ส่วนด่านสองจะขึ้นรูปแบบนี้ แบบนี้สีแดงๆเนี่ย แล้วก็ด่านสามมันจะเป็นรูปพระจันทร์แบบนี้เลย อ่า โอเคครับ ผมอยู่เซิร์ฟเอเชียนะฮะ แล้วก็วิธีการเล่นกับ เอ้ย วิธีการสร้างห้องก็กดตรงนี้ นี่คือ map นะจอ map นะ มี impostor กี่คนตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีอะไรกันภาษานะ แล้วก็ max player ก็คือเต็มของ player ก็เรียกง่ายๆว่า player เต็มอยู่ที่สิบคนนะ อ่า แล้วก็วิธีการเล่นกับเพื่อนก็ใส่โค้ดตัวนี้ไปนะฮะ มันจะมีโค้ดอันหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ครับคำว่าโค้ด K C V L Q Q ไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดนะ ก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอด เดี๋ยวใส่มั่วๆผมไม่ได้เจอนะ ไม่เจอไม่เจอ ต้องเล่นแบบเพื่อนให้แบบนี้ ให้โทรคุยกันนะฮะ ผ่านอะไรก็ได้นะครับ ที่มันคุยกันได้ แล้วก็ให้บอกเลขห้องมา เป็นโค้ดนะฮะ แล้วก็พิมพ์ไปตรงนี้ มีหกตัวทุกครั้งเลยนะ ก็เจอกันใหม่คลิปถัดไป ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ